สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในช่องของ Nena หนึ่งเก้าแปด Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้รวยรวยรวยกันค่ะ พี่ Nena จะมา ขูดหวยอังกฤษ พี่ Nena ซื้อมาวันนี้เนาะก็อ่าพอดีได้เข้าไปรับแว่นสายตามาก็เลยลองดูว่าจะได้อะไรบ้าง อันนี้นะคะก็คือจะต้องมีที่อังกฤษเนาะจะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ถึงจะสามารถซื้อลอตเตอรี่หรือว่าหวยขูดของที่อังกฤษได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันที่พี่ Nena ได้มา ตัวนี้หนึ่งปอนด์ตัวนี้หนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์เนี่ยราคาประเทศอังกฤษ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบสองปอนด์ซึ่งพี่ Nena ซื้อมาด้วยกันสามแถว เขาจะมีรายละเอียดในการเล่นนะคะ ด้านหลังนี้แล้วก็จะบอกแน่ชัดเลยว่า เขาจะบอกว่านะ uh, you must be eighteen year or over to play or claim a prize นะคะ อันนี้คือเขาบอกให้แน่ชัดเลย ก็ถือว่าดีเนาะ เดี๋ยวพี่ Nena จะขูดแล้วก็ไม่ต้องเห็นหน้าพี่ Nena แล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู พี่ Nena ไม่แนะนำในการเล่นการพนันใดๆทั้งนั้นนะคะ นี่ก็คือความชอบส่วนตัว คือก็ไม่เชิงว่าติดหรอก เวลาที่พี่ Nena ออกไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวเงี้ยก็จะได้ถึงจะได้ซื้อมาลองขูดดูนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกได้เข้าไปนอริทนอริท <laughs> ได้เข้าไปนอริทนะคะ ก็ห่างจากบ้านพี่ Nena ก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงพี่ Nena ไปรับแว่นสายตาก็เลยได้แวะซื้อแล้วก็มาลองลุ้นโชคกันเผื่อที่จะรวยกับเขาบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลย ตัวนี้ one pound รางวัลสูงสุดคือ หมื่น ปอนด์ เป็นชุด Merry Christmas วิธีการเล่นก็คือมันจะมีทั้งหมด สี่ แถว แต่ละแถวเนี่ย ถ้าเราขูดออกมาแล้วมันมี สอง ตัวที่เหมือนกัน เราถึงจะ win นะคะ ก็คือเหมือนจะได้เงิน แต่ว่าจะได้เท่าไหร่เราก็ต้องมาขูดตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยปฏิทินไม่มีเหมือนกัน ก็คือไม่ได้ เนี่ย มาดูแถวที่สอง ไม่มีเหมือนกันเลย แถวที่สาม ไม่เหมือนกันเลย และแถวที่สี่ก็ไม่เหมือนกันเลย ถือว่าตัวนี้ไม่ได้นะคะ ต่อไป ตัวนี้ Good Luck หนึ่งพาว รางวัลสูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่น เขาบอกว่าถ้าเราหาตัวนี้เจอ หรือตัวนี้นะคะ เราก็ถึงจะได้เงินรางวัล จะจะเท่าไหร่เรามาดูกันตรงนี้ มีทั้งหมดด้วยกันสี่โหลไม่มี แถวที่สอง อ๋อ คือถ้าตัวนี้จะต้องเป็น เป็นสาม สามตัวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถึงจะได้ ได้เงินรางวัล อันนี้มีแค่สอง อันนี้ก็คือไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้เลยจ้า หมดสิทธิ์เลยจ้า ต่อไป มาดูตัวนี้บ้าง รางวัลสูงสุดของเขาก็คือ สามแสนปอนด์ แผ่นนี้พี่นีน่าซื้อมาทั้งหมดสาม สามแผ่นด้วยกัน เนาะ อ่า เดี๋ยวมาขูดแผ่นนี้ก่อนแล้วกัน ก็คือมีทั้งหมดสามเกม ตัวนี้นี่คือถ้าเราขูดออกมาเขามีรูปมือแบบนี้เนี่ย รูปมือแบบนี้นะ เราถึงจะได้เงินรางวัล จะเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยดูกัน ต่อไป วิ ตัวนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นรูป น่าจะเป็นลูกโป่งหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ จะต้องออกมาเป็นรูปนี้เราถึงจะได้รางวัล เสร็จแล้วตัวนี้ Win a number celebration อันนี้ก็คือ เดี๋ยว ถ้าเราขูดมาเบอร์เรามันเบอร์ไหน แล้วเรามาขูดสองอันข้างล่างเนี่ย มันตรงกับเบอร์เรา เราถึงจะได้นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เอาตัวนี้ก่อนนะ พี่ Nena ตั้งกล้องไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ไม่ได้จ้า อืม ต่อไปมาดูฝั่งนี้กันก่อนแล้วกัน พี่ Nena จะเอียงหน่อยเนาะ นาฬิกาไม่ได้จ้า ลูกกุญแจไม่ได้จ้า อันนี้ รูบี้ก็ไม่ได้จ้า อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปกล่อง ฉันจะไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย แท็กอันนี้ก็ไม่ได้ โอ๊ย ไม่ได้เลย เอามาดูฝั่งนี้บ้าง ดูซิว่าเบอร์เราเบอร์อะไร เบอร์สิบสอง เห็นไหมเอ่ย เราก็สองอันนี้ก็จะต้องเป็นเบอร์สิบสอง เราถึงจะได้ ยี่สิบเอ็ด กับหัว ศูนย์แปด ไม่ได้ อ่ะ มาลุ้นกันต่อ อ่ะ เดี๋ยวพี่ Nena วางแล้วกัน ขี้เกียจจับ โอ้ย อะไรอะ เครื่องบินไม่ได้ ถ้วยกาไก่มั้งเนี่ย ต่อไป โอ้ย คราวไม่ได้ อันนั้นก็คืออะไรไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เลย โอ้ย ตายละ อ่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด สิบสอง โอ้ย หมดเสร็จ ต่อไปแผ่นสุดท้ายจ้า อืม ไม่ได้จ้า อันนี้ก็ถ้วยมาอีกแล้ว ไม่ได้ เอามาฝั่งนี้ต่อจ้า โอ้ย ริบบิ้น ซองจดหมาย สร้อยคอ สตาร์ แท็ก รถ หมดสิทธิ์จ้า อ้าว สุดท้ายละ เบอร์ยี่สิบสามจ้า นี่คือเบอร์ของพี่ Nena ยี่สิบห้า ไม่ได้จ้า สิบสี่ ฉันไม่ได้อะไรเลย โอ้ย ตายพระเจ้าช่วย โอเคค่ะ พี่ Nena ก็ไม่ได้อะไรสักบาทเดียวเลยนะ ซื้อไปทั้งหมด แปด ปอนด์ โอเคค่ะ ก็อย่างที่บอกไม่แนะนำหรือสนับสนุนในการเล่นการพนันนะคะ ถ้าจะเล่นก็เล่นเพื่อความตื่นเต้นสนุกสนานเท่านั้น โอเคค่ะ คลิปขูดหวยที่ประเทศอังกฤษก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ